เฮ้ยเฮ้ยรุ่นอักษรช่างดีนะเฮ้ย รุ่นของบักอักษรช่างดีคนเดียวนะสกลนครนะ มึงลงบันทึกบักศักดิ์ไว้นะ ที่มึงไปยิงมาแต่ละที่นะ บักศักดิ์ขอผู้ต้องขังให้ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน อักษรช่างดีกูเคยใส่เสียเราดีวะ เออ บักศักดิ์นี่เสียให้เออ ไอ้กูจะแท้เนาะอักษรช่างดีเออ เดี๋ยวเราจะจัดการเองอดิศักดิ์ธานีเนียมเออ กูออกมากูถือภาคซีควบคุมแล้วเนาะเออ สิไปใส่มาใส่เนาะเออ อักษรสั่งดีนะเฮ้ยเด้อสกลนครเด้อเอาดีๆเด้อ คำสั่งใคร เข้าไปที่ ธนาคาร ยู โอ บี สกลนครคำสั่งใคร รับสารภาพมา ก่อนที่จะมีโมโห อยู่เฉยๆก่อนงานนี้ <laughs> เฮ้ยเธอสุดท้ายเออ มีคนเข้าไปว่าฉัน อ้าว รัฐประหารเธอสุดท้าย คำสั่งไผ่ละสู เฮ้ยเต็มเต็มครับ
บ๊ายบายนะครับไม่ใช่คำสั่งผมนะ อาจารย์อีรันมาร์ โทรหาลูกพี่ใหญ่อยู่ที่ใดที่หนึ่งก่อนนะหุ่นโซเฟียนะ บักซักบักซัก งบประมาณตัวไหนมันขอยากนะเออ เกี่ยวกับข้าราชการไทยนะแล้วก็ไล่ออกนะเอออยู่สกลนครโรงเรียนนี้ โรงเรียนในสำนักพระราชวังนะทีนี้สุยูซื้อ มาที่นี่